นะพี่ ตัวปุ่มก็จะมี อยู่6ปุ่มเนี่ยครับ มีปุ่ม stop ปุ่ม manual อันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชัน test ไฟหาย ปุ่ม auto ปุ่มปิดเสียง แล้วก็ปุ่มสตาร์ท ตัวปุ่ม stop เนี่ยจะใช้ reset ตัว alarm ได้ด้วย ก็คือเวลาเกิด alarm ขึ้น เราสามารถ reset ให้ alarm มันหาย โดยการกดปุ่มสีแดง พอกดปุ๊บ ไอตัวไฟสถานะครับ มันจะย้ายมาอยู่ที่ปุ่มแดง
รู้สึกตับเกียร์เลยหลัดไหมเรา
เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูก็คือกด emergency ให้มี alarm เนี่ยมันจะขึ้น เราจะไม่สามารถสตาร์ทได้ ส่วนปุ่มนี้ปิดเสียง กดแต่ alarm จะไม่หาย เวลาเรา reset เราก็กดปุ่มแดง ไฟสถานะจาก auto มันจะย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วถ้าเกิดเราจะสตาร์ท manual กดที่รูปมือไฟสถานะก็จะเปลี่ยนมาตาม แล้วกดสตาร์ท อันนี้คือการสตาร์ทแบบ manual ส่วน auto เรากด auto ไว้ได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ส่วนฟังก์ชันตัวไฟหาย test ไฟหายนะครับ มันจะเป็นโหมดที่อยู่กับ ตัวการสั่งสตาร์ท เฟส fail เราต้องดึงไฟ3เฟสมาเข้าที่จอ แต่ตัวนี้เราเป็นสตาร์ทแบบรีโมทคือสั่งจาก ATS ตัวฟังก์ชันนี้จะไม่ได้ใช้ ครับ ส่วนมากปุ่มมันก็มีแค่นี้ครับ ส่วน การตั้งค่าต่างๆครับ มันจะต้องกดที่ปุ่มถูกกับปุ่มแดงพร้อมกัน แต่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ตั้ง ถ้าเกิดมีการตั้ง Exercise แล้วก็สามารถตั้งที่จอได้ อันนี้คือของเราไม่ได้ตั้งนะพี่ ครับ
เวลามา test เองก็มากด
ใช่
อันนี้เอง
กดที่รูปมือ
แค่นั้นแล้วก็สตาร์ท
แล้ว หน้าจอนี้บอกแบตไหมพี่
แล้วก็กดปุ่มเขียว มีครับพี่ แบต
มันอยู่ที่ส่วนไหน
มันจะบอกโวลต์ คือ ของจอครับ จะมีหน้าแรกจะเป็น status ที่ขึ้นหน้าแรก
ครับ
มันจะมีบอก stop mode อยู่ตอนนี้ ถ้าเกิด manual มันก็จะเปลี่ยนเป็น manual auto เป็น auto หน้าเลื่อนลงมา มันจะเป็นการมองภาพโดยรวม ก็จะบอกโวลต์ บอกกระแส บอกความถี่ บอกกิโลวัตต์ บอก power factor หน้าถัดมาจะเป็น engine engine ก็จะบอกมี รอบเครื่อง
รอบเครื่อง
แรงดันน้ำมันเครื่อง
อุณหภูมิ
อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำ แบตเตอรี่ ไอส่วนไอตัวล่างครับ มันจะขึ้นตอนที่เครื่อง run เป็นไฟ charger เลื่อนลงมาจะเป็นชั่วโมงการทำงาน จำนวน ชั่วโมง นาที จำนวนครั้งที่สตาร์ท
อืม
ของหน้า Engine จะหมดแค่นี้ แล้วก็เลื่อนมาต่อมาจะเป็นหน้า Genarator ก็จะเป็น
เป็นที่
บอกโวลต์ line กับ neutral
ตอนเครื่องรันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ line to line อันนี้เป็นความถี่ กระแสแต่ละเฟส อันนี้เป็น บอกค่ากิโลวัตต์แต่ละเฟส เปอร์เซ็นต์ load
ที่ใช้แต่ละเฟส
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น รวมคือ กิโลวัตต์รวมกับเปอร์เซ็นต์ load รวมที่กิน
ที่กินอยู่ตอน run อยู่นะ
ใช่ แล้วก็จะมี เป็น power factor ส่วนมากหลักๆ เราก็จะดูแค่นี้
ครับ
ครับ ส่วนหน้าถัดมาเป็นหน้า main หน้า main เนี่ยมันจะมีมาแค่เฟสเดียวคือไฟ charger ที่เรามาเลี้ยงไอตัว charger มันก็จะ หน้ามันก็จะเหมือนกับหน้า generator เลยแต่คือมันจะไม่มีไฟ ก็ที่ผมบอกคือ มันรองรับฟังก์ชัน phase fail เราสามารถดึงเข้ามาได้ alarm
Alarm นี่คือ
ตัวนี้เรา reset
กดตุ่มแดงทีเดียว
ใช่ครับ เวลา reset อันนี้คือ
แล้วก็กลับไปโหมดอื่นใช้ได้งานได้ปกติเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันจะไม่มี alarm โชว์ครับพี่ถ้าเกิดเราไม่
ครับ
reset เนี่ย มันสามารถกดดูที่ alarm
อ๋อ
ก็ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่ reset เราก็ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
สตาร์ทก็ไม่ได้
ก็คือต้องกลับมากดตุ่มแดงก่อน
ใช่ ต้อง reset อันนี้เรายังไม่เคลียร์
ครับ ก็มาอันนี้
reset หาย
เราต้องแก้ทุกอาการก่อนไหมถึงจะสตาร์ทได้
ใช่ครับพี่ แล้วก็
ถ้ายังไม่แก้คือ reset ไปก็ไม่หายอยู่ดี
reset ไปก็ไม่หายพี่
Alarm มันจะมีอะไรบ้างแบบที่แบบมีโอกาสเกิด
เกิดก็ มีพวก over frequency over volt อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
over under ครับ ส่วนมากที่เจอ
ทั้ง under ทั้ง over เลย
บ่อยๆ แล้วก็ส่วนพวกเนี้ยบางทีแบบ มันผิดจังหวะเฉยๆ ก็เราสามารถ reset แล้วก็สตาร์ทใหม่ได้เลย
อ่า
พวกแบตอะพี่แบตขาดถ้าแบต
แบตต่ำแบตเกินก็ alarm เหมือน
ตับ
อ๋อเหมือนกัน
กันครับมันจะขึ้นเป็นแบตเตอรี่ over แบตเตอรี่ under ครับ อีเวนต์จะเป็น ข้อมูลการเกิด alarm ที่เมื่อกี้กดเป็น emergency stop วันที่ 10 เวลา
อ๋อครับ
ก็จะบันทึกทุก alarm ที่เกิดขึ้นเลย
บ่ายโมง 28 ใช่ครับ อันนี้วันที่ 26 7 นาฬิกา Engine Stop ตอนตี 1ที่เราสตาร์ทกันวันที่ 26 เราเริ่ม วันที่ 22 มันจะมีข้อมูลเก็บอยู่ในช่อง Event Log อันนี้จะเป็นหน้าที่เก็บ alarm ค่าการสตาร์ทอะไรต่างๆ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ หลักๆเราดูกันแค่นี้แหละพี่ ส่วนตัวเครื่องครับมันจะมี